ดับปั๊บ
เผาอ้อยมันก็เฮ็ดให้อากาศร้อนโลกร้อนอีกต่างหากไปเผาเฮ็ดอิหยังอ้อยน่ะ
ดับปึ๊บ
เพราะมันตัดง่าย
บ่ครับมื้อนี้น้องบูมสิพาชิมข้าวปุ้น มีน้ำยาพร้อม
เขาบ่ขึ้นแล้วนะชั่วโลกชั่วโลกก็สิเป็นจังจังซั่นเขาก็ตายแล้วเนาะ
แล้วก็มีของโปรดพร้อม อืม แล้วก็มีไข่ปิ้งครับ
ไข่ปิ้งอันนี้บ้าอร่อยซะด้วย
เน้นว่าอะไรซะด้วย ลองสิซิมให้เบิ่งบ่เชื่อ ต้องซิมเด้ นะครับไข่ปิ้งปอกใหม่ๆ สดร้อนๆ พร้อมชิมครับ หอมพริกไทย เรากินกับตำบักหุ่ง อืม กับตำบักหุ่ง
เห็นจะขายไหม
เว้ยบ่แห้งเลยแม่นล่ะเว้ยเขากล้องกันหมดแล้วเว้ย อืม แซ่บ เว้ยตำบักหุ่ง
แซ่บอีหลีวะ
เออ <laughs> เว้ยตำบักหุ่งบุ๋ม ฮะ
ไม่น่า
เออไอ้น่ะ
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
แน่คิดบ่ออกอีก
นี่บ่อันนี้พอบอยตำบ่ บ่ได้ตำ
ยกข้าวปุ้นมาที่นี่ มันบ่เอาปากมาว่าไอ้บุ๋มนี่ น่ะเห็นบ่
ไข่ผู้เนาะไข่ผู้อัน
อืม
มาหลอกปากหวานเนาะ บอกว่าสิเอาเขียดมาให้กิน ยาว่า
นั่นเห็นบ่
กินแล้วจังน้อยเขาจังลงไปน้ำเนาะที่ไปงมหอยเนาะหวานเนาะ
อืม
ตัว
แซ่บๆ